สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบ เซอร์โว OMG นะครับ เป็นตัวรุ่น เอช หก มาใหม่ในปีนี้ จุดเด่นคือเฟืองเป็น stainless steel ซึ่งผมก็คือเพิ่งเคยได้ยิน แล้วก็เซอร์โวไม่มีเสียงคางเดี๋ยวมาดูกันไปพร้อมๆกันเลย จุดเด่นสองข้อที่แบบแตกต่างกันอื่นนะฮะส่วนการบินเนี่ยผม test ไปแล้วสาม flight ก็คือถือว่าแบบโคตรชอบ แล้วราคาแบบว่าเอื้อมถึงอ่ะโอเคนะครับนี่ฮะไม่มีเสียงเลยเนี่ยเห็นไหมลองส่องกล้องมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆไม่มีเสียงคางเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยความไวดูความไวดูความไวไม่มีเสียงคางเลยหาง ไม่มีเสียงคางอีดอีดเลยเห็นไหมเห็นไหมโอเค เดี๋ยวไป test กันมาใส่หัวก่อนเพื่อความเห็นชัด จริงๆลำนี้ไม่ต้องใส่หัวนะครับ แต่ว่าจะถอดเพื่อให้ดู servo เฉยๆลำนี้ไม่ต้องถอด canopy เพราะว่าแบตมันใส่จากด้านหลัง เป็น Spectre เจ็ดร้อย ตัว ดับเบิลยู ซี World Champ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบด้วยท่าที่แบบว่าเป็นท่าแบบใช้ pitch หนักๆนะไม่ได้เลื้อยมากๆ อัดแบบว่ากระแทกกระแทกดูนี่ว่า servo เนี่ยมันจะเป๋ไหมแล้วก็ตอบสนองแค่ไหน pitch ที่ใช้เนี่ยใช้ไป สิบสี่ เลยครับเพื่อทดสอบ servo นะ แล้วก็ agility rate ในกล่อง V-bar เนี่ยใส่ไป หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เพื่อความปล่อยให้มันไวที่สุดอะแล้วก็ดูกันว่ามันเป๋แค่ไหนครับอ่ะอันนี้เป็น flight ที่สามนะครับของฮอลำนี้โอเครอบที่ใช้นะครับ จะเป็นรอบ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ แน่นมากโอเคครับ ประมาณนี้ฮอเนี่ยมีอาการค่อนข้างเสถียรแล้วก็เวลาใส่ pitch แรงๆเนี่ย มันแบบว่าแน่นมากๆ ไม่มีเป๋นะ เพราะว่าลำนี้ผมใส่ rate สุดเลย pitch สิบสี่ ถือว่าผ่านมากๆ แล้วก็เป็น servo ที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพระดับ top เลยทีเดียว โอเคครับ